ผู้เดียวก็พอได้
ฝ่ายโยมฝ่ายแม่ชี
ผมบ่ได้กินข้าวง่ายเด้
มื้อนี้ขอ วันนี้ขอโอกาสองค์หลวงตา พวกเราคณะพระสงฆ์แม่ชีพร้อมญาติโยม ขอโอกาสขอขมาองค์หลวงตาตลอดจนส่งน้ำครับผม กราบครับพร้อมกันครับผม ตั้งนะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเยปมาเดนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพบังอปาราทังขมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเดนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพบังอปาราทังขมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเดนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพบังอปาราทังขมตุโนพันเต กับ หมอบลงขอ โอกาสหลวงตาให้พรครับผม
พรที่ดีนะสำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์สำหรับหลวงตา คืออภัยให้ตัวเอง นะให้พรตัวเองให้กำลังใจตัวเองให้เป็น นะ เอาธรรมะ เอาการปฏิบัติ บูชา พระพุทธเจ้า บูชาหัวใจตัวเองเนาะ ถ้าเป็นสมมติหลวงตาก็จะให้พร อายุวันโนสุขัง พลังสาธุ
ขอกราบ นิมนต์พระอาจารย์ดลเป็นตัวแทนของหมู่คณะพระสงฆ์ตลอดจนแม่ชีญาติโยม ส่งน้ำหลวงตาครับผม
ส่งอาจารย์น้ำเด้อ ส่งอาจารย์แดงน้ำนะครับ เอา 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 เอาละ ไป ส่งอาจารย์
กราบสามครั้งครับ
เอา สาธุมา อาจารย์แดงเอาเนี่ยย่อยเอา อาจารย์แดง โอ้อันนี้อะไรเนี่ย กูว่าถวายแต่เงินอะไรก็บ่ดีถวายทองนำก็ดีเลย มา มันต้องมีเงินมีทองด้วย เมื่อเช้าคมถวายทองแล้ว อ้าวใครอยากมีลาภ มีก้อย อ่ะ โอ้ยว่ามันจะมาเรียกไทยเอาไทยเดียวกันนี่บ่น้อง
เช้าโอนให้ 50,000 ให้ทดแทน
สาธุสาธุ โอ้ ครอบครัวแสงบำรุงเนาะถวายปัจจัย ร่วมบุญทุกงานบุญของวัดป่าบ่อน้ำเป็น 50,000 บาทสาธุ แล้วก็ไม่ชีอะไรเมื่อเช้าเนี่ย ไม่ชีจอยอ่ะ ถวายปัจจัย 100,000 บาทสาธุ เยอรมันน่ะ ไม่เป็นเงินดอล แล้วก็ ใครก็ไม่รู้ หลายคนเนาะก็ถือว่ารวบยอด เรามาทำบุญเป็นหุ้นส่วนบุญกันเนาะสำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ หลวงตาอยากให้พ่อใหญ่แอ๋ว วันนี้เนาะสั่งอะไรอะ หลังสงกรานต์เนี่ย สั่งหินมาลง ทำถนนเข้าไปตรง เมนนะ เทคอนกรีตนะเอาหินลงก่อน เพราะว่าตอนนี้พอเขามุงหลังคาเสร็จทำห้องน้ำทำที่อยู่อะไรเงี้ยสามหลังนะ พวกเราก็ จะได้มี ไม่ต้องไปกางเต็นท์อีกเนาะ <coughs> ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ วันที่ 16 เมษายน 15เหรอ15เหรอ อ๋องั้นพรุ่งนี้ 16ก็แล้วกัน เมษายนวันที่ 15 เมษายนพ.ศ. 2566ซึ่งเป็นวัน เนายังอยู่ในช่วงของวันเนาวันสงกรานต์อยู่ เนาะ พวกเรานะ ชาวไทยชาวพุทธนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนาะ ปวงชนชาวไทยเราร่วมถวายพระพรเนาะแล้วก็ร่วม ไปรดน้ำดำหัว ผู้แก่ผู้เฒ่าขอพรเนาะแสดงความกตัญญูกตเวทีนะนั่นแหละเป็นประเพณีอันงดงาม ทำให้ใจเรางาม ทำให้จิตใจเราดีเนาะ จิตวิญญาณเราก็จะได้สูงขึ้น นะ การนอบน้อมนะ นั่นแหละจิตใจที่นอบน้อมนะเป็นจิตใจที่สมควรแก่ธรรม นะ จิตใจที่แข็งกระด้างหน้าด้านหน้าทนนะ เป็นจิตใจของ ไม่สมควรแก่ธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพื้นฐาน ของใจนะที่ประเสริฐที่ดี นะย่อมมีความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐาน นะ เพราะฉะนั้นนะพวกเรานะ คนรุ่นใหม่ ไปกราบขอพรครูบาอาจารย์พ่อแม่นะปู่ย่าตายายพวกเราหรือผู้มีพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ซึ่งประเพณีสงกรานต์นี้หลวงตาคิดว่าเป็นประเพณีที่งดงามนะ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ลูกหลานส่วนมากจะไป เพลิดเพลิน ในการขับรถจบวิจวัตกินเหล้าเมายาซึ่งเป็นประเพณีสงกรานต์ที่ไม่มีประเพณีที่ผิดนะที่จริงสงกรานต์เนี้ย เป็นวันแห่งครอบครัวด้วยเนาะ ขอให้ระมัดระวังเลยลูกหลานนะ นี่แหละประเพณีบางสิ่งบางอย่างก็เป็นประเพณีที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ปราชญ์ชาวบ้าน ตั้งขึ้นเพื่อลูกหลานจะได้สามัคคี จะได้แสดงความกตัญญูนะกลัวหลงกลัวลืมไปเนาะ เพราะฉะนั้นประเพณีสงกรานต์หลวงตาว่าเป็นประเพณีที่เย็นนะ ที่เย็นเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ ก็ทำให้เย็นลงได้พอโดนน้ำเนี่ยนะแต่น้ำอะไรก็สู้น้ำใจไม่ได้หรอก น้ำใจนี่แหละ เป็นน้ำที่มีรสชาติที่ดีที่สุด เป็นน้ำที่เย็นที่สุด เป็นน้ำที่ ไม่มีน้ำใด เสมอเหมือนได้เทียบเท่าได้ก็คือน้ำใจเนาะ ขอให้มีน้ำจิตน้ำใจเด้อ สำหรับส่วนธรรมะ นะนี่แหละเป็นพื้นฐานเลยแหละ นะ ถ้าใจเรา ไม่มีน้ำใจ นะ มีอย่างอื่นมาแทรกแซงอยู่มีแต่ความ เกลียดชังพยาบาทอาฆาตนะ นั่น มันเป็นพื้นฐานของ ยักษ์ของมารไปเนาะ สำหรับน้ำใจ ของเราที่เป็นชาวพุทธที่เป็นนักปฏิบัติ นะนั่นแหละ นะ เป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความ รักความสามัคคี นะของชุมชนของคนในชาติเราเนาะ เพราะฉะนั้นนะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ พวกเราอยู่กันจำนวนมาก หลวงตาว่าจะให้มาลดน้ำทีละคนทีละคนกูว่าในค่ำคงไม่ เสร็จหรอกเนาะแล้วกูก็จะป่วยด้วย <laughs> ถ้าลด <laughs> เอาละแค่นี้ก็พอแล้วเป็นการแสดงออกเอาน้ำใจอ่ะเด้อ น้ำใจน้ำใจเนาะ หลวงตาก็ มองเห็นพวกเราชาวบ่อน้ำพระอินทร์นะแสดงความสามัคคีแสดงความ มีน้ำใจต่อกันไม่ว่าแม่ชีและพระ ก็เป็นความงดงามเป็นความการสร้างศรัทธาให้คนที่มาพบมาเห็นเนาะ ญาติโยมที่ ต่างถิ่นต่างที่มาเราก็แสดงน้ำใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมีน้ำใจให้ ก็เราจะได้สร้างศรัทธาให้คนอื่นด้วย นะ สร้างอินทรีย์จนวันหนึ่งนะเขาได้เข้าไปถึงธรรมเข้าถึงการปฏิบัตินะเป็นลำดับต่อไปเนาะ หลวงตาว่าการทานนะเป็นเบื้องต้น แต่บุญจริงๆเนี่ยนะบุญกับทานเนี่ยนะต่างกันบุญก็คือความเบาความสบายแห่งจิตที่ปราศจากกิเลสนะ แม้แต่ชั่วคราวก็เป็นบุญนะเห็นไหม คือความสงบแห่งใจนี้นะ มาวัดก็ให้มาได้เด้อได้บุญได้กุศล บุญกุศลกุศลคือปัญญานะให้ได้ทั้งปัญญาศรัทธาอย่างเดียวใช้ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะ พระพุทธเจ้า ไม่ได้สอนให้เราเชื่อนะแม้แต่พระองค์เองก็ว่าอย่าพึงเชื่อ ให้เรานำเอานั้นไปพิสูจน์ไปปฏิบัติก่อนนะนี่เมื่อมันได้ผลแล้วนะเราจึงเชื่อเหมือนไฟเนี่ยนะ เขาบอกไฟร้อนอย่างเงี้ยทั้งที่เราไม่รู้จักเราจะไปเชื่อเลยก็ไม่ได้ถึงจะเป็นความจริงนะถ้าเข้าไปใกล้ๆเนี่ยไปเห็นโอ้ร้อนจริงๆนี่คือไฟอย่างเงี้ยนี่แหละธรรมะก็เหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้น เมื่อเรานำเอาคำสอน มาประพฤติปฏิบัติแล้วเกิดผล แล้วก็นำ ไปเผยแพร่ ไปบอกกล่าวกับเพื่อน กับคนที่เรารู้จักว่านี่ปฏิบัติแล้วได้ผลนะเรียกว่าเป็นพยาน นะ เป็นพยานให้พระพุทธเจ้า ว่าสิ่งพระพุทธเจ้าตรัสแล้วตรงแล้วถูกต้องแล้วสมบูรณ์แล้วเนาะ นี่ นั่นแหละสำหรับนักปฏิบัติหรือเราชาวพุทธ
คำถามจาก YouTube มาครับ
มาถามมา
จากคุณสมบูรณ์ครับ ขอถามครับ เมื่อรู้จักตัวเองดีแล้ว เหตุใดพุทธะ จึงไม่ลงสู่สามัญชนเป็นฆราวาสปกติเช่นเดิม ผมเห็นของคริสต์และอิสลามจะลงสู่สามัญชนมีครอบครัวเช่นปกติครับ
อ๋อ ศาสนาพุทธ เป็นอเทวนิยมนะ เป็นสัจจะนะส่วนศาสนาอื่นนะเราก็ไม่พูดถึงเป็น เทวนิยม ถามว่าทำไม ถ้าเขาถึง สัจจะเขาถึงทำตัวนี้แล้ว ทำไมไม่กลับไปสู่ครอบครัวได้เป็นปุถุชนเหมือนเดิมได้ อันนั้นคือความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนอย่างมโหฬารเลย นะ เมื่อปฏิบัติทางธรรมถึงสุญญตา ถึงความไม่มีไม่เป็นหรือเรียกว่าอรหัตผลแล้ว มันไม่สามารถ ที่จะกลับ ไปเกลือกลั้ว กับอารมณ์พวกนั้นได้อีกเลยนะ เพราะฉะนั้นผู้เข้าถึงตรงนี้แล้วผู้สลัดซึ่งอารมณ์หรืออาสวะกิเลสแล้ว ย่อมกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้คือเป็นผู้ไม่เสื่อม เหมือนหลวงตาว่าอยากสึกมันก็สึกไม่ได้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะ 1,000,000% เลยนะไม่เคยสงสัยในตัวนี้ อีกอย่างหนึ่ง เมื่อเข้าถึงความไม่มีไม่เป็นไม่มีแล้วเป็นอนัตตาแล้ว มันจะมีอะไรล่ะมันจะมีญาติได้ที่ไหนมันจะมีความรักได้ที่ไหนมันจะมีความชังได้ที่ไหน มันเป็นไปไม่ได้เลยนะ ผู้เข้าถึงตัวนี้ เข้าถึงความว่าสิ้นอาสวะ หรือเรียกว่าอรหัตผลแล้ว ไม่สามารถ ที่จะมีครอบครัวได้อีก นะจำไว้ ไม่สามารถจะมีครอบครัวได้อีกเลย นะ ไม่สามารถที่จะเป็นผัวใครได้อีก นะจำไว้ นะ เพราะ จบกิจหมดหน้าที่จบพรหมจรรย์แล้วมันจะไปทำหน้าที่อะไรล่ะที่อยู่ทุกวันนี้ก็อาศัยว่า อาศัยธาตุขันธ์ที่ยังไม่ดับเนี่ยยังไม่แตกดับเนี่ย ก็อยู่เพื่อสร้างประโยชน์ ให้คนต่อไปนะแต่จะกลับไปสู่ความเป็น ปุถุชนเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้ นะไม่มีทางนะไม่มีทาง นะ
คำถามจากเฟซบุ๊กครับจากคุณวชิระ คำว่าธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนคือยังไงครับหลวงตาขอความเมตตาครับ
โอ้คำว่าธรรมเนี่ยมันเป็นคำกลางๆแม้แต่กิเลสก็เป็นธรรมคำว่าธรรมอะไรก็เรียกว่าธรรมนั่นเองนะ จำไว้ธรรมเนี่ยมันมีทั้งฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีนะ แต่คนก็ชอบเรียกคำกลางๆว่าธรรม เป็นฝ่ายกิเลสกับฝ่ายธรรม เพื่อเราจะแยกออกให้เห็นตามสมมุติฐานนะ ตาม เหตุตามผลนี่คือเริ่มต้นคำว่าธรรม นะ ส่วน กิเลส หรือก็เรียกก็คืออารมณ์นั่นแหละ หลงอารมณ์ก็คือหลงกิเลสนั่นแหละทุกวันนี้เราอยู่ด้วยกิเลส นะ โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าทุกข์นะ เหมือนหลวงตาว่านอนกอดทุกข์ไม่รู้จักทุกข์อย่างเงี้ย นอนกอดอะไรกอดตัวเองนี่แหละนึกว่ามีจริงๆอย่างเงี้ยเห็นไหม นอนกอดก้อนทุกข์ตัวนี้นะ นั่นแหละคือ คำว่าไม่รู้จักทุกข์นอนกอดทุกข์อยู่คือกอดร่างกายอันเน่าเปื่อยเนี่ยอันเสื่อมสลายเนี่ยนะนึกว่าเป็นสิ่งดีสิ่งประเสริฐนะ
หลวงตาครับจาก Facebook ครับจากคุณเดินไปให้สุด จิตพระอรหันต์มีความโมโหไหมครับ
คำว่าจิตพระอรหันต์มีความโมโหไหม ถ้าจิตพระอรหันต์ไม่มีความโมโห แต่ สภาวะปัจจุบันยังมีความโมโหอยู่ นะ ถ้าพูดถึงเรื่องจิตพระอรหันต์แล้ว สำหรับพระสิ้นคิดจะขอตอบว่าพระอรหันต์ไม่มีจิตมีใจหรอก นะ ไม่มีหรอกนะ เพราะฉะนั้น เหลือแต่ขันธ์ห้านะ เหลือแต่ขันธ์ห้าปกติก็มีร้อนมีหนาวมีโกรธนะ มีโมโหอยู่นะ ทำไมจะไม่โมโห ไม่โมโหหลวงตาบรรตาจะโยนกับ ปลากระโถนเสีย <laughs> แต่จิตท่านไม่มีพยาบาทคือไม่ เนี่ยยกตัวอย่าง จิตนี่เหมือน memory คอยบันทึกหลายล้านจิกะไบต์บันทึกดีทึกชั่วบันทึกสัญญานั่นแหละนะ เมื่อเข้าไปถึงอรหัตผล ท่านก็ถอด memory นี่ทิ้งเห็นไหมเหลือแต่โทรศัพท์เปล่าๆนั่นแหละมันเลยไม่บันทึกแต่ก็มีข้อมูลเข้ามาได้อยู่ไม่ใช่เลย นะคล้ายๆไม่มี memory นะ เหมือนโมโหเนี่ยมันก็ไม่ได้เก็บความโมโหไว้ นะ เห็นไหมความชังความรักมันไม่เก็บไว้ มันไม่มีที่เก็บหรือเรียกว่าไม่มีอุปาทานนั่นแหละ อุปาทานขันธาทุกขาอุปาทานตัวนี้ไม่มีแล้วก็เหมือนไม่มี memory แล้วแต่สัญญาขันธ์ก็ยังเหลือใช้อยู่ปกติเหมือนคนธรรมดาแต่ต่างกันที่ไม่มี memory หรือไม่มีที่บันทึกแห่งกรรมนั้น นะ ท่านถึงเปรียบเหมือนน้ำบนใบบัว นะน้ำก็เหมือนอายตนะต่างๆนี่แหละยังมีอารมณ์อยู่แต่ไม่มีที่เก็บแห่งอารมณ์นั้น นะเพราะฉะนั้นนะ ไม่มีทางนะที่ พระอริยเจ้าระดับอย่าว่าแต่พระอรหันต์เลย แม้แต่หลวงตาเป็นพระธรรมดาหลวงตาก็กลับไปเป็นโยมไม่ได้ นะ ไม่ต้องถึงอรหันต์หรอกพระธรรมดาพระสิ้นคิดเนี่ยนะ ก็กลับไปเป็น ฆราวาสญาติโยมไม่ได้อีกต่อไปตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ นะ เราก็ต้องอยู่ในผ้ากสาวพัสนี้จนตาย จนมรณภาพนั่นแหละนะ คือมันเป็นอื่นไม่ได้ มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ไปเป็นผัวอีปูอีปลาอีเจ้าไม่ได้อีกแล้วนะ เข้าใจไหม
หลวงตาครับจากคุณหมวยจิ๋วครับ Facebook ครับ เจริญฌานอย่างเดียวไม่เข้าฌานเลยจะเห็นอดีตชาติได้ไหมคะ
ได้ 1,000,000% เพราะฌานตัวนี้ถ้าเข้าไปถึงรหัตผลแล้ว ฌานต่างๆที่ว่านั้นเป็นของแถมเกิดขึ้นเองไม่ต้องไปฝึกหรอก แม้แต่สมาบัติอะไรเจโตบ้า เจโตเจตอกเจอะไรกันเนี่ยนะทั้งเจทั้งไม่เจเนี่ยถ้าเขาไปถึงมีวาสนาเก่ามันก็พลึบขึ้นทันทีเหมือนพระอานนท์ไหม เห็นไหมพระอานนท์เป็นพระโสดาบันก็ไม่เห็นมีเนี่ย ฮะไม่ได้ไปฝึกเข้าฌานสมาบัติฌานนั้นฌานนี้แค่เจริญฌานเนี่ยทรงไว้อยู่ซึ่งสติปัญญาอยู่เฉพาะหน้าเนี่ยฮะ จริงไหมเมื่อพระอานนท์บรรลุเข้าอรหัตผลของเก่า เห็นไหม ของเก่าเนี่ย ที่ตัวเองบำเพ็ญมาหลายนานับ กับหลายกับหลายกันเนี่ยปึ๊บขึ้นมาทันทีเคยเป็นฤาษีเป็นอะไรคือสัญญาตัวนี้คือความเป็นออโต้ความเป็นอัตโนมัติจะเกิดขึ้นคือเกิดขึ้นเองเลยฌานพวกนี้ไม่ต้องไปฝึก นะ จำไว้ ทำไมจะไม่เห็นล่ะ มันก็ย่อมเห็นสินะแต่บางคนก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย นะ ไม่รู้จะเห็นไปทำไม <laughs> จะไปถึงที่สุดแล้วมันจะไม่เห็นอะไรเนาะมันจะอยากเห็นอะไรอีกเนาะมันเบื่อหน่ายการเห็นการรู้จะตายไป เนาะ
นะครับจาก YouTube ครับ พระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามียังมีความหลงอยู่ไหมครับ
ถามว่ามีความหลงไหมไม่มีความหลงหรอกนะ ในความหลงหมายที่นี่มันมีสองนัยยะหลงแบบปัจจุชนคือหลงลืม จริงไหม หรือหลงทางสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเป็นไม่เคยไป แม้แต่พระอรหันต์ก็หลงนะ หลงทางเนี่ยเหมือนไม่เคยไปอย่างเงี้ยไม่เคยไปไอ้ลาดพร้าวอย่างเงี้ย แม้แต่เป็นพระอรหันต์เฮ้ยต้องไปถามคนละลาดพร้าวไปทางไหน อย่างเงี้ย จริงไหม ไม่ใช่จะไปรู้ไปหมดคนเข้าใจผิดนะ นี่คือการหลงแต่การหลงในสัมมาทิฏฐิในการเกิดนะในสัจธรรมเนี่ยพระโสดาบันไม่มีทางหลงเป็นสัมมาทิฏฐิล้วนๆเลยงั้นจะเป็นโสดาบันได้อย่างไรนะ เพราะฉะนั้นพระอริยเจ้าระดับพระโสดาบันขึ้นไปถึงปิดนรกได้ไม่มีทางเสื่อมนั่นแหละเข้าสู่สัมมาทิฏฐิโดยสมบูรณ์แล้วสำหรับ โสดาบันสกิทาอนาคา เหลืออยู่อย่างเดียวนะอนาคานะเหลือแต่ตัวตนที่ทำลายไม่ได้คืออัตตายังมีอัตตายังมีมานะอยู่แต่เบาบางเต็มทีแล้ว นะหมายถึงว่ามีมานะยังไงมีตัวตนยังไงก็ ว่ามีตัวเองเสมอตนมีคนอื่นสูงกว่าตนมีคนอื่นต่ำกว่าตนนั่นแหละยังมีตัวอยู่สำหรับพระอรหันต์เนี่ย พระอนาคามียังมีตัวนี้อยู่แค่นั้นเนาะ
จันจิลา ถวาย ปัจจัย 1,000 บาทโอนแล้วค่ะ
สาธุเนาะถวายค่ากันเทศว่างั้นนะโอ้ยถวายมาเยอะๆนะค่ากันเทศเนี่ยนะ สำหรับพวกเราก็จะไปคิดว่าพระอรหันต์รู้มากรู้ไปหมดอย่างเงี้ยที่จริงท่านไม่ได้รู้อะไรหรอกเราท่านมีแต่สติรู้เฉพาะตนอยู่เพราะสักแต่ว่ารู้นะทุกอย่างเป็นสักแต่ว่าหมดนะ ขาดจากความปรุงแต่ง ขาดจากอุปาทานแล้วต่างกับปุถุชนคือปุถุชนเนี่ย มีขันธ์ห้าและประกอบด้วยอุปาทานแต่พระอรหันต์เนี่ยพระอริยเจ้าระดับนั้นถึงอรหัตผลแล้วมีขันธ์ห้าแต่ไม่มีอุปาทานต่างกันตรงนี้ นะ ไม่ได้ต่างกันมากมายหรอกแต่ก็มากมายนะ เพราะว่าไม่มีเจ้าของขันธ์ไง เมื่อก่อนมันมีเจ้าของขันธ์คือตัวกูของกูเนี่ยนั่นอุปาทานเนาะมีตัวมีตนอยู่นะเพราะฉะนั้น วันนี้แหมถามตั้งแต่ว่าเรื่องจากพระอรหันต์เลยนะพระอริยเจ้าเลยนะ กูก็พลอยตอบไปด้วยเหมือนผู้รู้เลยแหละที่จริงกูก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกเนาะ ถามมาก็ตอบไปด้วยความเห็นของตัวเองจะผิดจะถูกก็พิจารณาเอาเองเนาะ เพราะหลวงตาก็ไม่ใช่ผู้รู้อะไร เป็นผู้หมดรู้ด้วยซ้ำไปถามก็ตอบไปแค่นั้นแหละเนาะหวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะเอาตั้งใจรับพร ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง กิปปเมวะจมิจันตุสพเพปุเรนตุสังกปา ยันโดปราโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภววันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอาภิวานานาสีริสะนิจังมุตาปจายิโน สัตตโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุโอ้เกือบ เมื่อย